เอส ที พี เรียบร้อยแล้วนะ ให้เราถามว่าที่ ดูข้อมูลมาเนี่ยชอบอะไรมากที่สุด ที่ ให้ดูข้อมูลมาชอบอะไรมากที่สุด ให้เขาพูด แต่ถ้าถามเรื่อง ผลิตภัณฑ์ ที่ทำหน้ามาสี่ขั้นตอนเนี่ย ชอบขั้นตอนไหนมากที่สุด ประยุกต์ใช้ได้สองอย่าง จดทันไหมอ่า นี่ก็ไม่ได้ถามนานแล้วชักลืม เพราะส่วนมากคนสมัครเลย ไม่ค่อยได้ถามคำถามที่สอง นะ จากคะแนน นะหนึ่งถึงสิบ หนึ่งนี่คือ ไม่สนใจธุรกิจเลยหรือไม่สนใจผลิตภัณฑ์เลยกับสิบเนี่ย พร้อมสมัครเลยหรือพร้อมอยากจะเป็นอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทุกวันเลย พี่อยู่ตรงจุดไหนหนึ่งถึงสิบให้คะแนนหนูหน่อย อยู่จุดจุดไหน สิบเอ็ด หนึ่งถึงสิบ
สิบ สิบไหม
ยังไงนะ
ชั้นหนึ่ง
ถ้า พี่เล่นกับผมหน่อยนะสมมติบางคนบอกไม่ไม่อยากตอบแค่เล่นนะถ้า ผมมีคะแนนให้หนึ่งถึงสิบ หนึ่งเนี่ยคือพี่อ่ะไม่สนใจธุรกิจเราเลยไม่ทำแน่ๆอย่ามายุ่งกับฉัน หรือถ้าเป็นสินค้าที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย วะก็งั้นงั้นน่ะไม่สนไม่เอาไม่ใช้ กับสิบเนี่ยคือโอ้โหมันใช่เลยอยากทำเลยอ่ะหรืออยากซื้อเลยอ่ะ พี่อ่ะอยู่อยู่ที่ระดับไหนหนึ่งถึงสิบ ถ้าเขาตอบว่า สอง แปลว่าให้ข้อมูลฉันอีกหน่อยฉันอยากได้ข้อมูลเพิ่ม ก็เราบอกแล้วนี่ว่าหนึ่งคือไม่เอา แล้วเขาไม่ได้ตอบหนึ่งใช่ไหมเขาตอบสองสองแปลว่าให้ข้อมูลอีก ฉันอยากได้ข้อมูลอีก ถ้าเขาตอบมากกว่าเจ็ด หกหรือเจ็ดแปลว่าพร้อมทำแล้วอีกนิดค่ะ follow อีกนิดน่ะจะทำอยู่แล้ว ถ้าเขาตอบสิบไม่ต้องพูดอะไรนะหยิบแอปมาสมัคร ถ้าเขาตอบสิบแปลว่าพี่พร้อมเริ่มใช่ไหมให้รู้ไว้เลยนะว่าถ้าเขาตอบสิบนี่นี่คือผู้มุ่งหวังที่แบบชอบผลิตภัณฑ์หรือชอบสินค้าเรามาก ข้อสาม ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเราถามเขาว่า ถ้าจะทำธุรกิจนี้อย่างจริงจังเนี่ยพี่คิดว่าพี่ควรจะต้องมีรายได้สักเดือนเท่าไหร่พี่จะหันมาจริงจัง พี่อำนาจถ้าจะทำจริงจังพี่คิดว่าต้องมีได้เท่าไหร่พี่ถึงจะทิ้งทุกอย่างแล้วมาทำธุรกิจนี้อย่างจริงจัง
อยากได้รายได้เท่าไหร่คะ
อยากได้เดือนเท่าไหร่
เดือนละแสนขึ้นไป
พี่ถึงจะหยุดทุกอย่างเลยแล้วมาลุยที่นี่จริงจังใช่ไหมเดือนละแสนเนาะโอเค ถ้าถามเรื่องหน้าก็คือว่า เดี๋ยวผมไปประยุกต์ก่อน ที่ผมส่งให้คุณอยากมีไหมคำถามในหกคำถาม เอาเอามาดูหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยคิดคำถามให้ทั้งฝ่ายผลิตภัณฑ์แล้วฝ่ายของ เอ่อโอกาสทางธุรกิจ จะหาเจอง่ายไหม ไม่ไม่ง่าย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพูดเรื่องหกคำถามสำหรับธุรกิจก่อนแล้วค่อยมาพูดหกคำถามเรื่องสินค้า คำถามที่สาม อยากมีรายได้เท่าไหร่ อ่า พี่คิดว่าพี่ถึงจะหันมาทุ่มเทเวลาทั้งหมดของพี่ทำธุรกิจนี้ได้ พี่อำนาจบอกตอบแสนบาทสุดยอด คำถามที่สี่ พี่คิดว่าพี่จัดเวลาได้เท่าไหร่ต่อวันเพื่อที่จะสร้างรายได้แสนบาทจากอาโทมี่พี่อำนาจจัดเวลาได้วันละกี่ชั่วโมงครับ
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงต่อวันสุดยอดเลย คำถามที่ห้า พี่อำนาจคิดว่า พี่นั้นเนี่ย พร้อมจะทำต่อเนื่องยาวนานกี่เดือนหรือกี่ปี เพื่อจะทำ ธุรกิจนี้ให้มีรายได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนพี่พร้อมใช้เวลาเท่าไหร่ กี่กี่เดือนพี่ให้เวลาได้เท่าไหร่
สิบเดือน
จุด สิบเดือนถ้าสิบเดือนไม่ได้แสนพี่จะเลิกใช่ไหม
ไม่เลิก
เอาไม่เลิกเอาเวลาแม็กซิมัมเลยที่แบบว่าให้ได้สูงสุดเลยเพื่อให้ได้เดือนละแสนจากธุรกิจนี้พี่ให้ได้เท่าไหร่ ปีครึ่งได้ไหม
ปีนึง
ปีหนึ่งอาจจะทำเต็มที่ปีหนึ่งใช่ไหม คำถามที่หกคำถามสุดท้าย
จดไม่ทันเลยจ้องคำจ้องฟังคำถาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้อีกครั้ง ถ้าผมสามารถสอนพี่แบบจับมือทำได้ เพื่อให้พี่สามารถ ใช้เวลาวันละหกชั่วโมง ทำติดต่อกันสิบเดือนแล้วมีรายได้ passive income เดือนละแสน พี่พร้อมเริ่มต้นเลยไหม ผมจะจับมือพี่ทำทีละ step จะสอนพี่ทำทุกขั้นตอน เพื่อให้พี่ใช้เวลาวันละหกชั่วโมงย้อน ย้อนที่เขาบอก ทำติดต่อกัน
หนึ่งปี
สิบเดือน และมีรายได้เดือนละแสนพี่พร้อมเลยเริ่มเลยมั้ยผมจะพาพี่ทำเลย
พร้อมครับ
พร้อมจบสมัคร คำถามนี้ตอบยากไหม
ไม่ยาก
ตอบปฏิเสธยากไหม
สองคำเอง
ถ้าเป็นถ้าเป็นสินค้านะคะก็จะถามว่าอยากจะสวยที่บ้านทุกวันที่จะทนไหม
นี่คำถามที่เท่าไหร่ คำถามสำหรับสินค้านะ หนึ่งชอบอะไรมากที่สุด อ้าว พี่ ตั้งแต่พี่ทำมาสี่ขั้นตอนพี่ชอบ ชอบขั้นไหนมากที่สุดนะ
อ่า
ขั้นขั้นที่สอง
peeling gel ใช่ไหม
ใช่
อ่าที่หนอนออกมาจากหน้าเยอะ
ที่นอนเอาไว้ ความรู้สึกมันให้ความรู้สึกมันให้
ๆความรู้สึกมันให้ ถ้า คะแนนนะหนึ่งนี่คือ พี่ดูดีๆนะคำถามแรกเราถามเขาว่าชอบอะไรมากที่สุด เราทำให้เขาคิดบวกเรียบร้อยกับผลิตภัณฑ์แล้ว พอมาคำถามที่สอง ถ้าคะแนนหนึ่งคือพี่ไม่สนใจเลยที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทุกวัน กับสิบ พี่พร้อมเลยจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทุกวันเพื่อให้พี่ดีขึ้นพี่ว่าพี่อยู่ในช่วงไหนหนึ่งถึงสิบ
สิบครับ
สิบอย่างนี้เป็นผู้อ่าอย่างนี้เป็นผู้สมัครที่ดีไหม
ดี
ใจชื้นไหม
ชื้น
ถ้าเขาตอบหนึ่งอ่ะ
เหี่ยวเลย
<laughs> ใจเย็นเดี๋ยวพูดให้ฟังถ้าเขาตอบหนึ่งทำยังไงอย่าลืมถามนะ คำถามที่สามคำถามที่สามคือ แล้วพี่อ่ะ อยากจะมีผลิตภัณฑ์เนี้ย ใช้ที่บ้านทุกวันให้พี่หน้าใส เอ่อภรรยาพี่หน้าใสลูกพี่หน้าใสอย่างทุกวันเนี้ยไหม
อยาก
เออ แล้วพี่จะพร้อมเริ่มต้นที่จะสั่งซื้อเลยไหมล่ะคำถามที่สี่
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
จบ ง่ายไหม ง่ายๆไม่ต้องเยอะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรา present ผลิตภัณฑ์หมดแล้วเซตนี้เท่านี้เท่านี้ ถามสี่คำถามนี้
นี้เดี๋ยวผมขอขอตอบแบบ แบบเป็นหนึ่งแบบเป็นหนึ่งเป็นสอง
อ่ะตอบ ตอบลบที่สุดในชีวิต
ครับครับ
พี่พี่บรรดาพี่ชอบอะไรมากที่สุดครับ
เฉยๆเลยครับเฉยๆสี่ขั้นตอนเฉยๆครับ
สี่ขั้นตอนที่ไม่ เฉยหมดเลยเนาะ
ตอบเลย
ถามคำถามที่สองต่อ เข้าใจพี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวพี่เล่นกับผมหน่อยนะพี่เป็นคนขี้เล่นไหม
ก็ปกติก็
เต็มที่เลยนะ
ไม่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 
ถือซะว่าให้ข้อมูลน้องเนาะเพราะว่าน้องอ่ะจะต้องเอาไปพัฒนาตัวเองพี่ช่วยน้องได้ใช่ไหม
ครับได้
คะแนนหนึ่งถึงสิบ นะถ้าเรามีคะแนนหนึ่งถึงสิบหนึ่งนี่คือพี่ไม่สนใจเลยจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้กับสิบพี่สนใจมากเลยมันดีมากเลยพี่ว่าพี่อยู่ตรงจุดไหน
หนึ่งครับ
หนึ่ง หนึ่งก็ไม่ต้องใจแป้วนะเฉยๆ สาเหตุเป็นเพราะอะไร
เขาอาจจะไม่มีเงินก็ได้
ใช่มีสาเหตุเยอะแยะมากมายเขาอาจจะไม่มีเงินแล้วกำลังตั้งกำแพงอยู่มันต้องปิดฉันแน่มันต้องปิดฉันแน่
กลัวเสียตังค์
กลัวเสียตังค์ หรือไม่ก็ต้องไป ถามเมียก่อน นะ whatever
Whatever
คำถามที่สาม
ไป
ถ้ามีช่องทางที่ทำให้พี่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ย ดีๆอย่างเนี้ยให้กับตัวพี่ให้กับครอบครัวพี่ ให้กับลูกพี่อย่างเงี้ยทุกวันที่บ้านเลยเนี่ย พี่อยากดูไหมพี่อยากดูไหมทำยังไง
ยังยังไม่อยากดูตอนนี้ครับ
ไม่อยากดูไม่อยากเอาอะไรเลย
ไม่อยากครับตอนนี้
เออนั่นจบ
จริงจังมากนะเนี่ย
ใช่
ตอบอะไร
พอเขา negative หนึ่งแล้วก็ไม่เอา next ขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติมาในการทำนี้แล้วก็แจกแปรงสีฟันยาสีฟันไปแปรงซะ เราจะไม่ซื้อง้อ
ขอขาย
ขอขายกับคนที่ติดลบโคตรๆ แต่ถ้าตั้งแต่ทำมาเคยเจอหนึ่งไหม เคยเหรอไม่เคยเจอหนึ่งเหรอ เคยเจอหนึ่งเคยเจอหนึ่งก็ next ดอนเฟล่าตอบว่าไง next
หัวเราะด้วย
<laughs> เออ หัวเราะด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเขาสองให้ข้อมูลเพิ่ม เออให้ข้อมูลเพิ่ม
อาจารย์ได้แล้วนะคะที่อาจารย์ส่งมาให้ค่ะ
อะไร
สี่ข้อ ส่งในกลุ่มสี่
สี่คำถาม
อ่าส่งในกลุ่มแล้วแค่นั้น
คำถาม
หกคำถามนี้ต้องเลย หลังจากนำเสนอโอกาสทางธุรกิจ
ยกไว้สอง
หรือนำเสนอสินค้าแล้ว ถ้าโดนถามตอบยากมาก ตอบปฏิเสธยากมาก มันเป็นคำถามจิตวิทยา คือเราถามเลยว่าชอบเขาชอบอะไรมากที่สุด ถ้าเขาเป็นคนที่โอเคหน่อยเขาจะไม่ตอบว่าไม่ชอบเขาจะตอบว่าชอบ เขาจะตอบว่าดี แล้วยิ่งถามถามไปนะเดี๋ยวเขาจะโน้มน้าวตัวเองเรียบร้อย ใช้หกคำถามนี้เก็บได้ทุกงาน อ้าวลอกหน้าได้หรือยัง
ยังค่ะ
นี่นี่ยังไม่แห้งเลย เอาลองลองลองแตะดูว่า